นาทีอาจจะแปดเรื่องอย่างเงี้ย
ฮะ
ห้านาทีแปดเรื่องมีมีเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างไหม
แรปเลยอ่ะ
เอ่อ ก็ก็ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนะครับ
อ๋อ
หมายถึงว่า หมายถึงว่ายังไงนะ
หมายถึงเวลาผู้หญิงเมาส์กันไงแบบว่า
มันเรื่องมันเปลี่ยนเยอะ
อ๋อต้องตามไม่ทันต้องตามไม่ทัน
แปดเรื่อง
เออ
ใช่ไหมใช่เราต้องเราต้องเราต้องมีสติครับ สติ
เหมือนพวกเรา
ต้องมีสติ
เหมือนเหมือน
พี่อาบอกว่า
ต้องดูสายตาด้วยว่าพูดถึงฉันอยู่หรือเปล่านะ
อ๋อ
พี่อาบอกว่าพี่ณเดชน์มักจะเข้ามาบอกว่ายังไงเนี่ยเล่าซิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงไหม
อ่าจริงเพราะผมจะจะโฟกัสอย่างอื่น อ่ะกินอยู่ก็กินกินกินแล้วพอเขาเล่าไปแล้วเขาเริ่มแบบมีเสียงแบบมีความสุข <laughs> แล้วเขาอยากจะรู้ด้วยว่าพูดถึงเรื่องอะไรอยู่อะไรเงี้ย
ซึ่งณเดชน์ก็เป็นคนใส่ใจเหมือนกัน
เออ ผมเป็นคนใส่ใจเรื่องคนอื่นมากมาก ใช่ครับ
แต่เราก็มีแหล่งข่าวที่ดีอย่างญาญ่ามาคอยอัปเดต
โอเค
ครับผมเป็นเหมือนเอ่อถังขยะใน วินโดว์ ครับ พอพออัปเดตวันหนึงก็กดลบแล้วก็ลืมแล้ว
โอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เรียบร้อย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ
ถ่ายรูปก่อนพ่อ
ภาพนิ่งนะ
ถ่ายรูปก่อนพ่อ
พี่แม่ขอกล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
พี่ติฝากถ่าย
เออ
พี่แบร์กล้องนี้ครับหนึ่งสองสามครับรูปหนึ่งห้าหนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามครับ ครับ
ครับ
ฝากถ่ายหน่อยเซฟ
เฮ้ย
พี่แบร์ sigma boy ให้หนูได้ไหม
ทำไงอ่ะนี่เหรอ
เออ
มีหน้าสอน
โอ้โห
ตรงกลางเสร็จแล้วหันมาทางซ้ายนะคะ
อ่ะพี่แบร์กล้องนี้หน่อยจ้ะ
ไล่มาทางซ้ายเลยค่ะพี่แบร์
ได้ฮะ ได้ฮะได้ฮะ
วายไลอ่ะกล้องนี้จ้า
โอเคฮะ
เมื่อกี้ก็ติดเสื้อแต่ถ่ายเขาผมด้วยนะ
ความหมายคืออะไรวะ
ฮะอันไหนเนี่ยเหรอ มันมันเป็นความมันเป็นความหมายแรงมาก
พี่แบร์
ขอบคุณครับผมมากครับพี่
เดี๋ยวไปทางนู้นเลยค่ะ
ขอบคุณ